สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ วันนี้มีข่าวด่วนสนามบั้งไฟบ้านโนนกอกนะครับผม ตำบลสหธาตุ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลนะครับผม 2 มิถุนายน 2566 เจ้านายเพิ่นแจ้งมาแล้วนะครับ ว่าขอยกเลิกเด้อจ้านะครับผม ย้อนว่าเพิ่นหาบั้งไฟใหญ่เข้าบ่ได้นะครับ ขอให้สมาชิกรับทราบนะครับ ชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อมูลนี้ได้มาจากอ้ายต้อยท่าเรือนะครับผม เพิ่นลงโพสต์ไป ลุงหลอดก็ขออนุญาตเอามาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับ เพื่อสิบ่ได้เป็นการเสียเวลาในการเดินทางไปแล้วบ่มีบั้งไฟจุดนะครับ เพราะเพิ่นยกเลิกแล้วนะครับผม ผู้ใดเป็น FC ลุงหลอดก็เข้ามาเบิ่งกันนะครับผม ก็แชร์ ซอยแชร์ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ เพราะว่าผู้แฟนพันธุ์แท้สิได้พ้อเห็นกันสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับลุงหลอดก็สิไปบ้านหาอ้ายกะทิ อ้ายพายดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับ บ้านหนองกุงใหญ่ครับ รอลุ้นรอเชียร์ไปนำกันนะครับผม แล้วเจอกันหน้าฐานนะสมาชิก ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะ